สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับเนาะแนวทางนะคะ แนวทาง แนวทางนะคะ แนวทางไอ้นี่นะคะ ทุกคน แนวทางลาวพัฒนานะคะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะหมานเฮงปังกันไหมนะคะ ทุกคนรัฐบาลไทยนะคะ โอ้ เลขดงเลขดับก็หลุดยับเยินเลยเนาะทุกคนเนาะโอ้ เป็นตะพักถอเลขดับนี่ค่ะ รัฐบาลไทยนะคะ เอามาดูกันนะคะ ทุกคนพอปังกันไหมนะคะ สูตรไหนเข้าดีใจด้วย สูตรไหนหลุดก็กลับขอโทษขออภัยเด้อค่ะ ไปลาวพัฒนากันต่อนะคะ พอได้กันไหมนะคะ ตัวฟันก็ไม่มาเลยเนาะชุด 3 ตัวนะคะ มีใครได้ไปบ้างเนาะชุด 3 ตัวนะคะ อยู่ในหลักร้อยตัวเน้นเลยนะคะ อยู่ในหลักร้อยตัวเน้นเลยเนาะเดี๋ยวสูตรไหนเข้านะคะ ล่างเข้าหมดเลยเนาะทั้งปักหลักทั้งไอตัวนั้นนะคะ เดี๋ยวแอดจะรีบลงให้นะคะ รีบลงให้เลยเพื่อที่ FC จะได้เอาไปพินิจพิจารณากันดูนะคะ ล่างของเรานะคะ เด่นล่างของเรานะคะ ทุกคนแล้วก็ปักหลัก10ล่างด้วยนะคะ เพื่อที่ FC จะได้เอาไปพินิจพิจารณาตั้งแต่ต้นงวดเลยนะคะ เดี๋ยวแอดอาจจะทำคลิปให้นะคะ หลังคลิปนี้เลยเอาไหมเนาะนะคะ เอาเลยดีไหมคะทุกคนล่างนะคะ หรือว่ารอก่อนพรุ่งนี้หรือยังไงก็คอมเมนต์มาหน่อยเด้อหรือให้แอดทำเลยนะคะ เอาโลดแอดว่าสันบ่ถ้าเอาโลดก็สิได้ปล่อยโลดนะค่ะ ถ้าเอาโลดเนาะไอ้ล่างนะคะ ไอ้ตัวล่างนะคะ แต่โอ้เลขดับนี่ปวดหัวคักจ้ะบ่ต้องเฮ็ดดอกเลขดับ โอ้ยแต่ย่านคักจ้ะเอาเฮ็ดไว้เบิ่งเจ้าของนี่แหละค่ะ แต่ว่าโอ้เป็นตาย่านเนาะจ้ะเนาะโอ้ยระวังหน่อยเด้อค่ะ เลขดับลาวพัฒนานะคะ ถ้าชอบก็จัดเลยค่ะทุกคนนะคะ ถ้าชอบถ้ามากก็จัดโหลดนะคะ อันนี้มาดูนะคะ งวดเก่าใช่ไหมคะนี่ อันนี้มันงวดวันที่เท่าไหร่วันที่14ป่ะคะนี่นะคะ ทุกคนนะคะ นี่นะคะ ที่มันเดินดีวันจันทร์นะคะ ที่เราหลักลงหลักร้อยกันน่าเสียดายนะคะ ที่แอดมินไม่ได้นะคะ มันอยู่ในไอ้นี่มันไอ้นี่อยู่นะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่ตัวเน้นที่แบบว่าไอ้นี่นะคะ ทุกคน มันน่าได้นะคะ แต่ว่าแอดตัดยังไงก็ไม่รู้นะคะ มันได้หลายคู่เกินนะคะจักจังใดบุงวดก่อนนี่คือบ่ได้บุค่ะ ตัดไปตัดมามันดูเละไปหน่อยนะคะ ทุกคนเนาะมันไม่ได้อยู่ในเลขที่ตัวเองชอบอย่างว่าแหละเนาะทุกคน เอาหมานกันไหมเนาะดีใจด้วยนะคะ อันนี้เราให้ดูชุดเต็มนะคะ ชุดเต็มชุดใหญ่ของเรานะคะ ชุดใหญ่ชุดเต็มเนาะขอให้หมานกับทุกแนวทางนะคะ ที่ทางช่องนำเสนอไปนะคะ มาดูกันนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาตัวไหนบ้างนะคะ อะไรยังไงบ้างนะคะ เราก็จะใช้นะคะ เราจะใช้ตัวนี้นะคะ 2มาจริงๆด้วยนะคะ ทุกคนวันพุธนะคะ วันพุธนี่2เดินดีดีๆนะคะ ทุกคนวันพุธนะคะ นี่นะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้นะคะ อันนี้2ชุด2ตัวบนนะคะ ก็ไปตัดกันเอาเด้อไปตัดกันเอาใหม่เด้อค่ะ ใครที่ไม่สนใจดับหรือว่าอะไรยังไงก็พินิจพิจารณาระวังดับไม่อยู่นะคะ ระวังดับแทนเลขด้วยทุกคน เดี๋ยวก็เป็นไอ้นี่นะคะ อู้น่ากลัวจังเลยค่ะ อันตรายนะคะ ทุกคนตัวไหนเข้าตัวไหนหลุดเนาะก็มีสูตรเข้าสูตรหลุดหลายสูตรเลยนะคะ ก็ไปคัดกันเอาอีกทีนะคะ ตัวเน้นเพราะว่ามันเยอะเกินนะคะ นี่มันเยอะเกินไปค่ะ ทุกคนนะคะ มันหลายโพดเนาะลองคัดเอาเลือกเอาเด้อสักคู่สองคู่แล้วแต่คู่ที่ตัวเองชอบนะคะ ทุกคนนะคะแอดอะหาเอาแต่คู่เจ้าของมักคือกันเนาะค่ะเนาะแล้วแต่คนชอบนะคะ เพราะว่าแอดมักกันตัวใดแอดก็จัดไปแหละค่ะ เป็นจังไดเนาะรวยรัฐบาลไทยไหมนะคะ นี่นะคะ เราจะเอาตัวนี้นะคะ เราจะเอาตัวนี้นะคะ เราจะเอาตัวนี้ไปทำเป็นหลักไอ้นี่นะคะ ไปทำเป็นหลักร้อยนะคะ สูตรพวกอย่างเงี้ยนะคะแอดถนัดมากกว่านะคะ ถนัดมากกว่าสูตรที่มันข้ามนะคะ ที่มันกระโดดข้ามแบบไอเนี่ยนะคะ กระโดดข้ามแต้มอะกระโดดข้ามแต้มอะมันโอ้ยแอดใจคอบ่ดีเด้อแอดกลัวมันกระโดดข้ามเลขที่มันจะออกนะคะ ทุกคนเนาะเอานี่เนาะอันนี้ก็เด่นบนแอดชนกับเด่นบนล้านอะไรก็ว่ากันไป เอามาดูค่ะ เราจะไปจับ3ตัวแล้วนะคะ เราจะใช้หลักตัวนี้นะคะ เราจะไม่สนดับใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ จับ3ตัวชุดใหญ่นะคะ เราจะเอาหลักร้อยหลักหน่วยหลักสิบนะคะ เราก็ไม่สนดับใดๆทั้งสิ้นเนาะหลักร้อยของแอดนะคะ หลักร้อยได้อย่างนี้เด้อใครจะเน้นยังไงก็พินิจพิจารณากันดูนะคะ นี่หลักร้อยนะคะ ทุกคนนี่หลักร้อยนะคะ นี่หลักร้อยนะคะ ทุกคนนี่เนาะนี่หลักร้อยได้แบบนี้นะคะ หลักร้อยได้แบบนี้ทุกคนก็ลองดูเด้อค่ะ ลองดูเนาะแต่ถ้าชนกับร้านเลยก็ชนอยู่ที่27แต่ถ้าวันไอ้นี่มันก็เหมือนไอ้นี่แหละค่ะ เพราะว่าวันพุธนี่มัน2กับ8เดิน แต่ว่า8แอดยังไม่เห็น8มาเลยนะคะ ไม่รู้8จะไปอยู่ที่ไหนนะคะ ดีใจด้วยนะคะมานกันอยู่บ่เนาะมาค่ะ มาดูกันนะคะ อยากได้อันไหนก่อน เอาเด่นล่างก่อนเลยไหมคะเราเอรัฐบาลไทยเนาะปล่อยเลยเนาะแอดก็จะได้ทำลงให้ FC ก็จะได้เอาไปดูนะคะพินิจพิจารณากันดูแล้วเราก็จะมาดูว่าสูตรไหนเข้าเนาะเดี๋ยวแอดขออนุญาตนะคะ เพราะว่าเปลี่ยนสมุดเล่มใหม่นะคะ สมุดเล่มใหม่รัฐบาลไทยนะคะ ทุกคนเนาะโอ้อันนี้มันรัฐบาลไทยจังนี้มันลาวพัฒนาเด้ค่ะ โอ้ 23 29 32 เอาค่ะ มัวตั้งแต่อันยากนำหวยรัฐบาลไทยอยู่เด้อค่ะ แป๊บหนึ่งเด้อจ้ะ ฮะ อัดคลิปอยู่แม่ พุ้นเด้ ลูกเจ้าถืกอยู่พุ้น ถูกแล้วอายุมัน มันอายุเต็มวันที่ 23 นี่เด้ เออ วันเกิดมันวันที่ 23 อายุครบ 42 234 เลยอะ เอ้ย 4324 เอามาดูกันนะคะ ทุกคนมาดูกันเนาะ แนวทางนะคะ ขออภัยนะคะ มัวแต่คุยกับแม่ย่าอยู่ อ่ะ นี่เนาะ ตัวนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นชุดหลักร้อยของเรานะคะ เราก็จะจับนะคะ ขออภัยเด้อจ้ะ นี่นะคะ ทุกคน เดี๋ยวแอดให้ดูนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวที่แอดมินให้นะคะ แต่ถ้า FC ชอบตัวไหนนะคะ ก็จัดเต็มได้เลยนะคะ จัดเต็มตัวไหนที่เราชอบ ตัวไหนที่เราโดนใจนะคะ นี่นะคะ ทุกคน อ้าว นี่นะคะ ตามนี้เลยนะคะ แอดไม่อ่านนะคะ เพราะว่ามันเยอะนะคะ มันเยอะนะคะ แต่ถ้าเราชอบล็อกตัวไหนนะคะ ในตัวเน้นนี่ยิ่งล็อกไหนถูกใจนะคะ ก็เลือกเอาคัดเอาค่ะ ทุกคน สูตรนี้นะคะ เราจะไม่สนดับใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพื่อมีคู่มักเนาะ เฮาก็จัดไป แต่ว่าถ้าตัวไหนมันเน้นตามคู่ที่นี่แอดก็เน้นให้นะคะ แต้มนะคะ แต้มนะคะ แอดก็เอา 5 6 7 8 มาตัดนะคะ ขอแค่ตัวเด่นบนค่ะ แอดอะขอแค่ตัวเด่นบนเข้านะคะ แอดอะไม่มีปัญหาเลยนะคะ แต่ถ้าตัวเด่นบนหลุดนี่ แอดนี่ไม่กลัวแต้มนะคะ เพราะแอดบางทีแอดไม่ได้สนแต้มนะคะ แต่ว่าขอแค่ตัวเด่นบนที่มันจะมาคัดนะคะ ว่ามันเด่นตัวไหนบนแค่นั้นแหละ แค่จะเอามาคัดออกมาค่ะ คัดออกมาให้มันเหลือน้อยกว่านี้นิดนึงก็ยังดีนะคะ แล้วก็เอาหลักร้อยที่มันเน้นนะคะ ถ้ามันเข้าหลักร้อยที่เราเน้นนี่เรียบร้อยค่ะ คู่ใดก็ซ่างเสร็จข่อยหมดนั่นแหละค่ะ แล้วก็เข้าตัวเน้นนะคะ เข้าตัวเน้นก็หมายถึงตัวเน้นอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ย ตัวเน้นนะคะ แอดใช้ตัวไหนตัด แอดใช้ 5 6 7 8 นะคะ เราใช้ 4 ตัวเลยนะคะ 5 6 7 8 ใครตัดออกมาได้ก็ตัดเอานะคะ ไอ้ปากกาสีดำนี่ก็คือมันเข้าแต้มนะคะ ปากกาสีดำนี่คือเข้าแต้ม ไอ้ปากกาสีแดงที่ติ๊กก็คือตัวเด่นนะคะ ตัวไหนที่มี 5 มี 6 มี 7 มี 8 นะคะ แอดติ๊กไว้หมดนะคะ อันนี้คือเราจะไม่สนดับใดๆทั้งสิ้นนะคะ จับ 3 ตัวเนาะ ถ้า FC ชอบล็อกที่ 2 นะคะ มีคู่ไหนนะคะที่ FC ตรงใจนะคะ จัดไปเลยค่ะ ไอ้พวกไม่เข้าตรงเข้าแต้มนี่ก็มีคู่ไหนนะคะ ชอบนี่จัดไปโลดค่ะ นี่เห็นบ่นี่ 2932 อีหยังนี่ โอ้ย เสร็จข่อยหมดละนี่ ใจมันรักค่ะ สูตรไม่ให้แต่ใจมันรัก เราก็จัดไปนะคะ ขอแค่หลักร้อยมันเข้าตัวเน้นนะคะ แล้วก็เข้าตัวเด่นแค่นั้นละค่ะ ว่าแต่มักกะอัดโลดค่ะทุกคน ลองดูเด้อค่ะ ก็เผื่อมีตัวชอบนะคะ ไม่ได้ให้ไปหมดนะคะ อันนี้ก็ให้เราเลือกเอานะคะ เป็นล็อกที่เราเน้นให้นะคะ เน้นให้เพราะก็สุดความสามารถแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ มันกับหลายโตนั่นเนาะจ้ะเนาะ แล้วแต่ผู้ใดสิมีความสามารถนะแหม เพราะว่าน้อยตัวมันก็ไม่ได้กินเงินเขาสักทีนะคะ ทุกคน เราก็แล้วแต่ดวงนะคะ บางทีคัดไปมันก็ไม่ถูกนะคะ ไอตัวคัดไปนะ ก็ยังว่าคัดตัวอันออกออกว่าซั่น อันโตอันนี่เราบ่ได้คัดไปว่าติ เอานี่ค่ะ ลองเลือกดูนะคะ ว่าแต่ติด 2 3 นี่เสร็จข่อยหมดละบนนั่น ลากแตกโลดแล้ว 2 3 เรียบร้อย เอ้ย ดีใจนำ FC ว่าได้กันอยู่บ่เนาะค่ะ เดี๋ยวไปเอาลาว ไอ้รัฐบาล เอ้ย ลาวพัฒนาต่อนะคะ ลาวพัฒนาต่อเลขดับนี่ หลายครั้งหลายครานะคะ ที่ตายเพราะดับนะคะ เสียดายนะคะ ถ้าไม่กระโดดข้ามนี่ FC ยิ่งจะได้เต็มๆ นะคะ คู่บน 42 24 โอ้ แต่มันมี 2 นะคะ เพราะว่าแอดกับหลานนี่ชนกันอยู่ที่ 0 2 3 ข่อยกระดันฟัน 0 กับฟันแม่นแม่นเนาะ โอ้ย ข่อยฟันแม่นคักทุกคนนะคะ โอ้ย จะแม่นฟันแม่นพะโล้ จั่งใด๋จั่งไปฟัน 0 แทนที่สิฟัน 3 ฟัน 2 ไปจั่ง ก็มันไม่มี 2 นะคะ ถ้ามันมี 2 นี่แอดก็จะ โอ้ย ข่อยฟัน 2 3 ฟัน 3 ก็บ่ฟัน ไปฟันหยัง 0 พุ้น อุ้ย งึดเจ้าของหลาย 0 นะคะ 0 นี่น่าลุ้นมาก แต่ก็ไม่มาเนาะ เพราะว่ามันดังมากค่ะ มาดังโค้งสุดท้ายช่วงไอ้นี่หรือเปล่านะคะ ไอ้เนี่ยนะคะ ที่ว่าลาวพัฒนามันออกนะคะ ลาวพัฒนามันออก อันนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งนะคะ เป็นหลักร้อยที่น่าลุ้นนะคะ อันนี้แอดมักเนาะ แอดก็เขียนไว้แล้วงามคัก อันนี้ที่ติ๊กไว้นี่เป็นเลขบ้านนะคะ เลขบ้านนะคะ 379 นะคะ 673 นะคะ มันไม่เข้าแต้มหรอกค่ะ แต่ว่าใจมันรักค่ะ ข่อยก็ติ๊กไว้นะคะ นี่ 362 นี่สวยสวย 362 392 นี่เซ็ตข่อยแท้นี่ อันนี้สูตรไม่ให้แต่ใจรักนะคะ นี่มีหมดเลยนะคะ โอ้ เลขรัฐบาลไทยหมดเลยเด้อค่ะนี่ แต่ว่ามันไม่เข้าตัวเน้นของเรานะคะนี่ ถ้าเป็นตัวเน้นพวกอย่างเงี้ย ขอแค่เป็นตัวเน้นเข้ามาเนาะทุกคนเนาะ เนี่ยให้มันเข้าตัวเน้นอย่างเงี้ยนะคะ อย่างน้อยมันก็ช่วยประหยัดคู่นะคะ แต่ว่าถ้ามันจะมาจริงๆ นะคะ แอดขอเป็นหน้านี้นะคะ <laughs> ขอเป็นหน้านี้จะเป็นตัวไหนก็ได้นะคะ นี่สามคู่นี้นะคะ ขอให้เป็นสามตัวนี้นะคะ อยู่ในล็อกนี้นะคะ อยู่ในสามล็อกนี้นะคะ รัฐบาลไทยได้แล้วนะคะ เหลือลาวพัฒนานะคะ ลาวพัฒนานะ <laughs> โอ้ย ออกอีหลีเนาะ อายุมัน ออกตลอดเลยทุกปีเลยนะคะทุกคน ต้นงวดนี่ออกวันเกิดไอ้นี่นะคะ วันเกิดหลาน วันที่ 19 นะคะ วันที่ 19 อายุครบ 21 บ่เนาะ เอาตามตัว อีหยังที่ติด 2 3 ถ้าขึ้นบนนี่เสร็จข่อยหมดละ รัฐบาลไทยก็เช่นเดียวกัน เอ้ย ลาวพัฒนาก็เช่นเดียวกันนะคะทุกคน สวยเนาะทุกคนเนาะ หวยออก อู้ย ออกเป็นตาย้านคักจ้ะ เอาลองดูเด้อ มันมาเรียงเลยนะคะทุกคน ไม่เบิ้ลไม่หามนะคะ แต่ว่ามาเรียงเลยเนาะ มาเรียงเลยนะคะ โอ้ แต้ม 6 เอ๊ะ แต้มสองตัวเหมือนจะหลุดนะคะ หลุด โอ้ หลุดหลายสูตรเลยนะคะ เอาเลยไหมเนาะนะคะ ถ้าจะเอาเด่นล่างเลยนะคะ ก็บอกแอดหน่อยนะคะ เอาเด่นล่างเลย เอาไอ้นี่นะคะ เดี๋ยวแอดจะได้ปล่อยให้ FC เอาไปพินิจพิจารณากันเลยเนาะ เข้าดีดีๆ ค่ะ สูตรนี้นะคะ ไอ้รัฐบาลไทยเนี่ยเนาะ เข้าดีดีๆ จ้ะ ก็ลองเบิ่งเด้อ แอดก็บ่ได้แม่นเด้อค่ะ แอดก็ทำตามสูตร ว่าไปตามสูตรนะคะทุกคนเนาะ มันก็คือจั่งใดล่ะ 9 ไม่มาเลยนะคะ โอ้ 9 ดังคักเนาะจ้ะเนาะ 5 ก็บ่มา ข่อยฟันเม็ดเดียว ตัวใดบ่มาจักตัว นู่น ดับขาด 6 แล้วมาเต็มๆ เลยนะคะ เนี่ย ในอีสูตรนี้นี่ก็แม่นแม่นๆ เลย โอ้ย แอดเฮ็ดสูตรนี่ก่อนนะเฮ้ย เนี่ย อันนี้นะคะ นี่เด่นล่างอย่างเดียวนะคะ นี่เห็นบ่ อันนี้รัฐบาลไทยนะคะทุกคนเนาะ โอ้ย แอดเฮ็ดสูตรนี่ให้ FC เบิ่งซะก่อน เออ นี่แอดเฮ็ดสูตรนี่ อันนี้เข้าทุกงวดนะคะ แอดก็ไม่รู้นะคะว่า FC ไอ้นี่แล้ว เนี่ยนะคะ ปักหลักนะคะ นี่ ข่อยเล็งไว้แล้ว 2 นี่ เพราะว่าตำแหน่ง 2 นี่มันเข้าบ่อย งวดก่อนก็เป็นตำแหน่ง 9 นะคะ ที่มันเข้า งวดนี้ก็เป็น 2 นะคะ ปักหลัก 10 ล่างนะคะ เข้าอีกแล้วเนาะ โอ้ จึ้งมากเลยนะคะ เอา ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังอีกเด้อทุกคน ลาวพัฒนานะคะ หวยเราเอารัฐบาลไทยก่อน FC เอา นี่นะคะ จะยังไงก็แจ้งมาเด้อ ตัวใดถูกก็ดีใจด้วยนะคะ สูตรไหนผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อ จะไปแล้วนะคะทุกคน ขอให้โชคดีนะคะ เย็นนี้เด้อ แอดก็ลืมให้เบิ่งอีหยังบุค่ะ เออละค่ะ <laughs> ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ